มีคำกล่าวเอาไว้ว่า เด็กๆก็เหมือนดอกไม้ คุณดูดอกไม้นี่สิคะ มีหลากหลายใช่ไหมคะ บางดอกก็จะทนมากเลย อยู่เป็นอาทิตย์เลยนะคะ บางดอกก็เหี่ยวเร็วมาก แป๊บเดียวคืนเดียวก็ ดอกหุบซะแล้วนะคะ ร่วงไปซะแล้ว คำกล่าวที่ว่าชีวิตของเด็กๆก็เหมือนดอกไม้เนี่ย มันบอกเราว่าเราต้องให้การดูแลเอาใจใส่ ที่ดีพอ ไม่งั้นดอกไม้ก็จะเหี่ยวแห้ง แต่ว่าสิ่งที่สำคัญมากก็คือการรู้ว่าเด็กแต่ละคนนี้แตกต่างกันยังไง เด็กบางคนมีความเข้มแข็ง เด็กบางคนมีความเปราะบางในตัวเอง ความเข้มแข็งและความเปราะบางเนี่ยจริงๆแล้วในแง่หนึ่งอ่ะมาจากชีวภาพ หมายความว่าเขาอาจจะมีบางอย่างในชีวภาพ หรือว่าทางพันธุกรรมที่ทำให้เขามีความเปราะบางในชีวิต เช่นบางคนอาจจะมี ครอบครัวมีประวัติโรคซึมเศร้าก็ได้ชีวภาพที่มีแนวโน้มที่จะเกิดโรคซึมเศร้าขึ้นมานะคะ พอโตขึ้นมาก็เกิดอาการซึมเศร้าทั้งๆที่บางทีไม่ได้มี ปัญหาในสภาพแวดล้อมเลย เด็กบางคนก็มีสภาพอารมณ์ที่ค่อนข้างอ่อนไหวง่าย พอมีอารมณ์อ่อนไหวง่าย เจอบางสิ่งบางอย่างรอบตัว เช่นคุณแม่พูดไม่เพราะคุณพ่อดุแรงขึ้นมาสักหน่อย ก็เกิดความรู้สึกเสียใจ แล้วก็รู้สึกว่าจัดการกับปัญหาไม่ได้ หรือไม่ก็บางทีตอนเล็กๆอยู่ในบ้านไม่มีปัญหาอะไร แต่พอไปอยู่ในโรงเรียนแล้วก็ เจอเพื่อนที่แตกต่างไปจากเรา เจอกฎระเบียบที่มาก เจอสังคมของเพื่อนที่ไม่ได้ต้อนรับเราเหมือนอย่างพ่อแม่ต้อนรับนะคะ ก็เกิดการปรับตัวที่ลำบาก แล้วก็เกิดปัญหาไม่อยากไปโรงเรียน เพราะฉะนั้นการที่เป็นพ่อแม่หรือการที่จะดูแลเด็กให้ดีเนี่ยจะต้องรู้ว่า ลูกที่เราดูแลเนี่ยมีลักษณะยังไง มีความเปราะบางในชีวิตยังไง มีความเข้มแข็งในชีวิตยังไง แต่สิ่งที่สำคัญมากก็คือว่าคุณต้องพยายามสร้างให้เด็กมีความเข้มแข็งนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีความเปราะบาง เราสามารถเลี้ยงให้เข้มแข็งได้ค่ะ วิธีเลี้ยงให้เข้มแข็งที่อาจารย์คิดว่าสำคัญมากคือชีวิตในบ้านเนี่ยต้องหัดให้เด็ก มีความอดทนเพิ่มขึ้น ในภาษาทางจิตวิทยาเราเรียกว่าสร้างความอดทนต่อความคับข้องใจ หรือมี frustration tolerance ที่เพิ่มขึ้นนะคะ คำว่า frustration หมายความว่าสิ่งที่อึดอัดใจ สิ่งที่ไม่พอใจ สิ่งที่ทำให้รู้สึกไม่มีความสุข พ่อแม่เยอะมากในสมัยนี้เนี่ยเลี้ยงเด็กในแบบที่ว่าให้ทุกอย่างตามใจทุกอย่าง ไม่ค่อยมีกฎระเบียบ นึกจะทำอะไรก็ได้ สิ่งเหล่านี้ทำให้เด็กมีความอ่อนแอ ไม่มีความอดทนใน ในอันที่จะจัดการกับความคับข้องใจได้มากพอนะคะ เพราะฉะนั้นพอ อยู่ในบ้านไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคออกไปนอกบ้าน มีความคับข้องใจ มีบางสิ่งบางอย่างที่ยากลำบากมากขึ้นเด็กอดทนไม่ได้ ก็เลยการปรับตัวเสีย เกิดเป็นความผิดปกติในการปรับตัวที่ในภาษาทางจิตเวชศาสตร์เราเรียกว่า adjustment disorder หมายความว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นความตึงเครียด แล้วก็เด็กก็รู้สึกปรับตัวไม่ได้ ก็เกิดอารมณ์เศร้าวิตกกังวล เกิดพฤติกรรมที่มีปัญหา ขอแนะนำพ่อแม่นะคะ แม้ว่าลูกของเราจะเปราะบางแล้วก็อ่อนแอง่ายต้องเปลี่ยนวิธีเลี้ยงดูสร้างความเข้มแข็งขึ้นในบ้าน หัดให้มีความอดทนต่อความคับข้องใจอย่าตามใจลูกให้ลูกเจอปัญหาแก้ปัญหาเองอย่าแก้ปัญหาหมดให้ลูกนะคะอย่าเลี้ยงลูกแบบชนิดที่ประคับประคองช่วยเหลือหรือไม่ก็ปกป้องมากเกินไปเพราะสิ่งเหล่านี้ทำให้ลูกอ่อนแอค่ะ สร้างความเข้มแข็งขึ้นในตัวลูกและแม้ว่าชีวภาพเขาจะอ่อนแอมาแต่ว่าในที่สุดน่ะในชีวิตของเขาจะมีความเข้มแข็งอันเกิดจากการที่คุณสร้างให้เขาและเขาจะสามารถปรับตัวและอยู่ในโลกนี้ได้อย่างมีความสุขค่ะ